ปั๊มใหญ่
ครับ
นี่แกบอกว่าแกก็หาที่เพื่อที่จะจอดรถ แกเห็นตรงข้างๆไหล่ทางเนี่ยที่มีพื้นที่พอเนี่ยเพราะแกบอกว่าฝนตกหนักมากอะ
อืม อืม
ถ้าเกิดพื้นที่ไม่พอแกก็กลัวอันตรายเผื่อรถที่ผ่านมาอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ครับ
แกค่อยๆขับพอหาที่เหมาะได้เนี่ยมันจะเป็นที่ ไหล่ทางไม่ใช่แค่ไหล่ทางแล้วมันเหมือนมีแบบ เวิ้งเข้าไปอีกนิดนึงอะค่ะ
อืมอืม
แกบอกเฮ้ยตรงเนี้ยจอดได้แล้วก็ แกก็เลยขับรถไปจอด
ครับ
พักก็เปิดไฟเปิดอะไรปกติแกบอกว่าตอนที่แกขับไปจอดแกไม่ได้สังเกตอะไรหรอกพอแกจอดรถเสร็จปุ๊บแกเห็นว่าอ๋อที่มันเป็นเวิ้งเวิ้งเข้าไปน่ะเนื่องจากว่ามันมีศาลาพักรถ
อืม อืม
มันก็เลยมีพื้นที่พอให้แกไปจอดรถได้
ครับ
แกก็เลยอ่ะโอเคก็ดีเหมือนศาลาแต่แกบอกว่าแกก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะสักพักนึง รถแกก็จอดพักอยู่งั้นก็เปิดเพลงฟังไปอะไรไป
อืม
แกไม่ได้สังเกตอะไรนะ สักพักหนึ่งแกรู้สึกว่ามีคนมาเคาะกระจกป๊อกๆด้านฝั่งซ้ายมือของแกค่ะ
อืม ครับ
แกก็หันไปดูแกก็ตกใจ ต้องนึกสภาพว่าฝนตกหนักมากแล้วน้ำฝนมันก็จะไหลลงกระจกนึกออกไหมคะ
อืม
แล้วมันก็มีหน้าคนอะแนบตรงกระจก
อืม
แกก็บอกเฮ้ยแกตกใจมากแกแล้วแกก็ดูว่าเฮ้ยหน้า อะไรอะคนหรือใครหรือยังไงอ๋อแกพอแกสังเกตแกก็เห็นว่าเป็นหน้าของ ผู้หญิง
ครับ
มีอายุนิดนึงประมาณอายุสักประมาณ60 ปีประมาณแกบอก5 ถึง 60 ปีประมาณนี้
อืมอืม อืม
รุ่นคุณป้าหน่อยเออแกก็ตกใจแกก็แง้มกระจกนิดเดียวเพราะว่าแกกลัวว่าน้ำฝนอ่ะมันจะสาดเข้ามาในรถแกก็ถามคุณป้า
ครับ
คุณป้า คุณป้ามีอะไรครับ เออ แกก็บอกได้ยินเสียงคุณป้าท่ามกลางเสียงฝนบอกว่าหนุ่ม หนุ่ม
อืม
ป้าไปด้วยได้ไหม
อืม
ป้าไปด้วยไปไหนป้าอยากกลับบ้าน ด้วยความที่ตัว พี่วิทย์เองอ่ะแกก็เข้าใจว่า แกคงมารอรถมั้งแล้วฝนตก
ครับ
ก็อาจจะไม่มีรถโดยสารหรือเปล่าแกอยากกลับคงจะอยากกลับบ้านหรืออะไรเงี้ย
อืม
แกบอกว่าณตอนนั้นน่ะไม่คิดนะ ว่า จะคิดว่าเป็นคนมากกว่าเพราะว่าแกบอกว่าช่วงนั้นเวลานั้นคือบ่ายๆถึงแม้มันจะค่อนข้างมืดแกบอกช่วงเวลานั้นน่ะบ่าย
ครับ
2แต่บรรยากาศข้างนอกเหมือน6 โมงเย็น
อืม
เพราะมันมืดฝนแล้วฝนตกหนักแกก็เลยบอกว่าเอาป้าขึ้นรถมาเลยครับถ้าอย่างนั้น แล้วแกก็หันหน้ามาแกก็ไม่ทันเห็นว่าป้าขึ้นมาตรงไหนแต่ป้าขึ้นไปนั่งด้านหลังเบาะหลังอะค่ะ
อืม อืม อืม
เบาะหลังที่เป็นเยื้องกับคนขับไป แกก็ขึ้นมาแล้วเนาะพี่วิทย์ผมบอกก็เลย คิดว่าป้าแกคงไม่กล้านั่งข้างหน้าแหละมั้งแกคงแบบชาวบ้านนะแกคงไม่รู้ว่าคนนั่งข้างหน้าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ่าอ่า
แกก็ไม่ได้อะไร คุณพี่วิทย์ก็ถามป้าป้ามาจากไหน มานั่งรอรถเหรอครับ ป้าจะไปไหน
ครับ
ป้าเขาก็พูดแต่บอกว่า อยู่นี่นานแล้วเนี่ย
อืม
อยากกลับบ้านแกก็พูดแบบว่าแต่เสียงอะเสียงออก เนิบเนิบนิดนึงแต่แกก็สวดก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะแต่แกก็นั่งก้มหน้าแล้วผม ป้าเขาจะผมยาวหน่อยประมาณแบบ เลยไหล่ไปนิดนึงค่ะเพราะมันเปียกน้ำฝนแกบอกว่าเห็นแม้กระทั่งว่าป้าแกเปียกน้ำฝน
ครับ อืม
ผมเนี่ยน้ำเนี่ยไหลย้อยลงมาจากผมหยดติ๋งๆเลย
ครับ
พี่วิทย์แกก็บอกว่า พี่วิทย์แกบอกว่าป้า เนี่ยผ้าเช็ดหน้าผมนะป้าเช็ดหัวก่อนไหมผมยังไม่ได้ใช้แกก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ป้า
อืม ครับ
ป้าแกก็หยิบมาเช็ดผมป้าแกก็พูดแต่แบบ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มใจดีนะ
อืม
มึงใจดีกับคนแก่จังเลยเนาะ
อืม
แต่สำเนียงอ่ะ จะเป็นสำเนียงคนแก่ๆยันๆนิดนึงอะค่ะ
ครับ
เนิบๆอะไรประมาณนี้ค่ะ